อ่าครับเราเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับชุด Carto ตัว Emperor Sport V สอง ชุดนี้ครับ อันนี้จะเป็นชุด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันมีอะไรต่างๆที่มันเพิ่มเติมกันมาบ้างชุดนี้จะเป็นชุดใหม่เลยแล้วก็สำหรับการใส่ในรถสีแดงเนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นกันอันนี้เราก็ลองพามาดูกันครับว่ามันสวยงามแค่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ด้านหน้าครับ ตัวสเกิร์ตทางด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นตัวดีไซน์ใหม่ครับจะเป็นสีดำตัดกับทางสีแดงนะครับแล้วก็จะเพิ่มไฟ daylight เนี่ยเข้ามาด้วยรวมถึงเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวตัวตัวนี้ครับก็จะกลายเป็นสีเหลืองแต่ถ้าสมมติเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็จะกลายเป็นสีขาวปกติทำงานร่วมกับไฟ daylight แล้วก็ ไฟเลี้ยวเดิมของตัวรถนะครับ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำแบบ piano black ครับแล้วก็มีตัดด้วยเส้นตรงกลางครับสองเส้น เป็นสีแดงนะครับอันนี้จะเป็นตัวครอบลงไปนะครับไม่ได้เปลี่ยนจากทางของเดิม โลโก้ด้านบนจะเป็นของทาง Emperor เขานะครับ เป็นคำว่า Emperor แล้วก็มีตัว M เนี่ยครับเป็นลักษณะของสีแดง นี่คือทางด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ส่วนทางด้านข้างนะครับ มันมีอะไรต่างๆบ้างมีคิ้วขอบล้อมาให้นะครับทั้งสี่ล้อเลย แล้วก็ตัวครอบบันไดด้านข้างนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีแดงครับสีตามตัวรถครับรวมถึงกาบข้างประตูครับทั้งประตูคนนั่งทั้งประตูคนขับแล้วก็ประตูคนนั่งครับ จะเป็นสองเส้นนะครับแต่เป็นสองเส้นต่อกัน รวมถึงทางด้านในนะครับอันนี้พิเศษด้วยนะครับอันนี้ก็แถมตัว scuff plate ของตัว Carto ก็ให้ด้วย เป็น scuff plate สีดำตัดกับคิ้วสีแดงนะครับ มาถึงทางด้านหลังด้านหลังเนี่ยครับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปจากตัว วี หนึ่ง ครับของตัว เอ่อ Carto เอ่อ Carto Emperor ครับ ก็คือด้านหลังนะครับเขาจะเพิ่มตัวคาดเอวแบบมีไฟเข้ามาอันเก่าถามว่ามีไฟไหมมีไฟเหมือนกันแต่จะมีไฟแค่ตรงกลางครับจะเป็นในลักษณะของ ตัวยูหงายครับเป็นแค่นี้แต่ตอนนี้สำหรับตัว วี สอง ครับจะเป็น คาดเอวแบบมีไฟคือยาวทั้งแถวเลยก็คือตั้งแต่ ขอบตัวทางซ้ายเลยมาด้านทางขวา อันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Emperor ครับอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ อีกนิดนึงที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับก็คือสำหรับตัวชุดแต่งของ Emperor ตัวสปอร์ตนะครับ เอ่อมันสามารถเลือกลักษณะของสเกิร์ตหลังได้ว่าจะเอาเป็น ท่อเหลี่ยมอย่างนี้หรือเป็นท่อกลมก็ได้ทั้งหมดนะครับ มีสองแบบให้เลือกนะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมคร่าวๆอีกหนึ่งทีว่าทั้งคันมันจะเป็นอะไรยังไง สำหรับการใส่สเกิร์ตในชุดสีแดงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่อ่าลืมบอกไปนิดนึงครับด้านบนมีตัวสปอยเลอร์ของตัว Carto Emperor เข้ามาให้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของตัว MU-X ใส่กับตัว CARTO EMPEROR Sport V สอง ครับ สำหรับรถคันนี้ลืมบอกไปนิดนึงรถคันนี้จะเป็นรุ่นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Elegant นะครับ ก็จะใส่กับตัว Carto ตัวนี้ก็จะดูสวยงามขึ้นครับแต่พอเป็นสีแดงด้วยบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นกันวันนี้ก็พามาให้ชมกันแล้วกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นของตัว MU-X ครับจริงๆแล้วโปรโมชั่นของตัว MU-X เนี่ย ต้องบอกว่า มีทั้งดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ประกันภัยชั้นหนึ่งของแถมต่างๆเนี่ยมีให้ครบทั้งหมดหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นรถเดิมๆ ก็สามารถทักกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าต้องการชุดแต่งแบบนี้เลยออกไปจากทางศูนย์เลย มีประกันภัยคุ้มครองตัวสเกิร์ตตัวนี้ครับพร้อมไปให้เลยอันนี้ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาครับวันนี้พาชมคร่าวๆนะครับสำหรับตัว CARTO EMPEROR Sport V สอง ครับอาจจะยังไม่เคยเห็นกันบ้างพอมาใส่ในรถสีแดงแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงอันนี้ก็พามาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ